สวัสดีครับมื้อนี้นะครับก็ ช่วงนี้บ่ได้อัปคลิปนะครับ นอน เฝ้าบ่าวบอลอยู่ครับ เกิดอุบัติเหตุ เล็กน้อยครับ เดี๋ยวหลังจากบ่าวบอลหายดีก็จั่งสิอัป ให้เบิ่งนะครับผม ช่วงนี้ของดอัปคลิปจักอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ สวัสดีครับ